มันน้อยๆนะโอ้ใบบัว
ไง
โอ้ขี้ตมเต็มหน้าเลย นะครับ
นี่ครับผล
ไป
โอ้ เอาใส่ถังเลยเอาใส่ถังเลย นี่พี่น้อง
นี่
ไม่แล้วโอ้ใส่งามครับพี่น้องมือนี้ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมกะ ว่านแหครับ เลิกงานครับว่านแห มากับทีมงานนะครับผมตอนนี้เบิ้งนะครับ
ตัวเดียววะ มันลงวะ
นี่ครับอยู่กับทีมงานครับหากินซามตายChannel นะครับ
ครับผม
คนได้แห
เอามาใส่ปลา
ฝรั่ง นี่หรอบ่
ตัวนี้
นี่ครับ โอ้ ได้แล้วครับผม ตัวหนึ่ง เอ้ย เอา อย่าหลุดนะ
นี่ไง
นี่ครับได้แล้วครับตัวหนึ่งครับ ติดตามครับพี่น้อง อยู่หลังโรงงานครับ ทีมบ่หลับบ่นอนครับพี่น้อง แล้วพี่
โอ้ เป็นปลาข้อปลาข้างตัวเดียว
แทงมาถือป่ะ
มันไวว่ะ หมดได้แทงเลย
มันเห็นแสงแป๊บนึงกับปุ๊บเลยนะเนาะ
นี่
โอ้พี่น้อง
ตัวใหญ่ตัวนี้
พี่น้อง โอ้ เอาใส่ถังเลยเอาใส่ถังเลย
เอา
นี่พี่น้อง
ถัง
นี่
เอาถังมา
นี่ครับหากินหาอยากพี่น้องเลิกงาน เอา
ถัง โอเคครับยาฆ่าตะหมู
ถ่ายคลิปครับ
น่าจะกี่เก่านะ
โอ้ ใส่ไงเลยพี่น้อง นี่พี่น้องมาแล้วมาแล้ว แต่มากันหนาคนกันนะ
นี่ครับผม
เป็นไงครับปืนนี่
หมานที่เก่าครับผม
มาแล้วเนาะ
ครับ มากินข้าวตาย
ไปเลยพี่น้อง นี่ครับอยู่หลังคลองครับกลางคืนครับตอนนี้เป็นเวลา 4:00 แล้วครับ ทีมงานบ่หลับบ่นอนครับ
ไปต่อ
บ่แม่นว่าบ่หลับบ่นอนเลยครับเมียบ่ให้เข้าห้องครับ <laughs>
เอาไปเอาเมื่อกี้มันอะไรไง
ตามครับพี่น้อง ไกลเลย หมาเห่าพี่น้องหมาเห่า อย่าเห่าเด้อไอ้มาหาอยากหากิน ครับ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  นี่ครับสะพานนี่ครับผมขี่รถลงครับ ขี่ตกรถตกสะพานครับพี่น้อง
ว่าใจไป
พูด เออมาให้แล้วมาให้แล้ว เออ เอาบ่พี่น้องได้บ่
ได้บ่
ได้
ฮะ
ได้บ่
ตัว
ตัวใหญ่
นี่
เอาเลยเอาเลย นี่พี่น้อง
นี่
ไม่แล้วโอ้ใส่งามครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยว พี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้คือเที่ยงป่านี่ยัง
พูดเสียบที่เรามองมุมนะมุมน่ะบอลอยู่นั่น ปิดไฟไปเลย
ไฟมา
ปิดไฟเลย พี่น้องอู้ดอกนี่ครับพี่น้อง
เฮ้ขาด แหมมึง
แหขาดแหขาด
โอ้แต่ไปฟังปุ่นที่ตัวใหญ่วะ เนาะ
โอ้ยอยู่นี่แหละ
นั่นน่ะตัวนึง ซุปกูไปใส่ละ
แท่งปลาอยู่
หูเรื่องของเราเขาไอ้ซุปกู
โอ้ดอกนี่ครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่ยังไง
นี่
หยิบไหม
คือของอะไรวะ
ได้ละ แห้งปลา เนี่ยมันปลาบ่คน จับปลาตัวนี้
โอ้พี่น้องนี่ เอา พี่น้องมื่อนี้มานคักพี่น้อง ไหนปะ โอ้เดี๋ยวจะปักตบ ไป
อุ้ยปลา อยู่มุมนี้มุมนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาเดี๋ยว ไป พี่น้อง เกือบเต็มครึ่งถังแล้วพี่น้องแป๊บเดียว
นี่อยู่นะ โอ้
ตัวเดียว
ตัวเดียวมันซื้อมาได้
นะครับ เดี๋ยวตัวนึงครับเดี๋ยวนี้ ปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวเก็บเอง นี่พี่น้อง อย่าดิ้นที่หำอย่าดิ้นอย่าดิ้น อยู่เฉยๆ เอ้า มีปะ
เดี๋ยวได้ไหม เพราะมันบ่อน
โบเบ โบเบพี่น้องรอบนี้ ไปไหน มีอยู่ครับ โอ้มีแต่ตัวหน่อย
ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวอันเดียวปล่อยเลย แก้ว นี่ครับตัว พ่อถอดเลยครับพี่น้อง เห็นปะ อู้ ได้อยู่ครับแต่ว่าตัวว่าตัวใหญ่ โอ้ปลากระดีปลากระดี ของมักเลยปลากระดี ขอคู่ได้นะปลากระดีนะ เอ้าล้นเหรอหาน้องไปละ
ท่านละ
ปากกาดีพี่น้อง โอ้ตัวน้อยไป
เดี๋ยว
ตัวน้อยเตะออก มาแล้วปากกาดี ครับปลากระดีนางนี่ทอดแซ่บพี่น้อง นี่ ปลากระดีนาง อันนี้ปล่อยพี่น้อง ไป พี่น้องตอนนี้เป็นเวลาตี 4แล้วครับ บรรยากาศ ตามคลอง อันนี้คือคลองจระเข้ใหญ่นะครับพี่น้อง คลองจระเข้ใหญ่ จะตี 5แล้วพี่น้องตอนนี้ก็ ถือว่าได้ เกือบเครื่องถังแล้วครับมาแป๊บเดียวเลยครับพี่น้อง ใส่แหฝรั่งนะครับ ติดตามนะครับ